เอาเพชรพารวยสวัสดีพี่สุขุสุขคนครับผม มาละพี่น้องลาวพัฒนาของเซียนหยวน วันจันทร์ที่ 31 มีนา 2568 งวดสุดท้ายของเดือนมีนาได้อพี่น้องเด้อ ก็มาเบิ่งผลเมื่อวันศุกร์ที่ 28 กันก่อนพี่น้อง เลขบนมันออก 845 เลขล่างออก 68เด้อพี่น้องเด้อ ของเซียนหยวนนี่ หลุด3งวดแล้วพี่น้อง แต่ว่าเลขวิ่งนั่นบ่เคยหลุดพี่น้อง3งวดนี่ก็คือเข้าทุกงวด เลขวิ่ง 5 กับ 3 เข้าหาที่พี่น้องเลขวิ่งมันเข้าหาแต่ว่าจับคู่บ่เข้าหรอกพี่น้อง จับคู่ของเพิ่นบ่เข้าหลุดพี่น้อง เลขมันออก 4 5นี่ 6 6 8เนาะพี่น้องเนาะ เห็นบ่ ของเซียนหยวนนี่ก็คือบ่เข้าหลุดพี่น้องหลุด3งวดแล้ว แต่ว่าเลขวิ่งนั่นบ่เคยหลุดพี่น้อง3งวดก็คือมา3งวด เลขวิ่งของเพิ่น ของเซียนหยวน เฮาหลุดเอาเนาะพี่น้องเนาะ11กับ00นี่ป๋าบ่ได้ที่เซียนหยวนนี่ มีมาทุกงวดเด้อพี่น้องเด้อ งวดนี้ก็มีมา11งวดที่แล้วนี่ก็11ก็มีมาที่พี่น้องเห็นบ่ งวดนี้ก็มีมาอีก11 11 00เอา ตามสูตรเพิ่นน่ะเนาะพี่น้องเนาะ ลาวพัฒนาเซียนหยวน วันจันทร์ 31 มีนา68 ลาวเซียนหยวนวิ่งบนล่าง 9 1เลขวิ่งบ่เน้นได้พี่น้องเด้อ บ่เน้นเลขวิ่ง เน้นจับคู่9กับ1สายวิ่งสายหลุดเด้อเลขวิ่งเพิ่นยังไม่ได้เคยหลุดเด้อ แต่ บ่มีตัวเน้นเท่านั้นล่ะ จับคู่บนล่าง0 0นี่แหละตัวขาดว่าได้0 0 1 1นี่แหละ0 0 1 1นี่ขาดว่าได้เลยล่ะ เซียนหยวน14 52 53 92 94 95 97 คือเก่าพี่น้องเก้าคู่บนล่างไปกลับคือเก่า เก้าคู่บนล่างไปกลับ บาดนี้ที่นี่มาเบิ่งตัวเน้นตัวเด่นของเพิ่นบาดนี้ เพิ่นเน้นให้ 11 94 97 52 เพิ่นเน้นให้สี่คู่เด้อพี่น้องเด้อเก้าคู่เพิ่นเน้นให้ เอ้ยแม่นบ่ล่ะ เอ้ยยังมี41อีก14ยังมี14อีก บนล่างไปกลับพี่น้องเก้าคู่ บนล่างไปกลับเก้าคู่ เน้นให้ห้าคู่ เอาพี่น้องเขาแคปหน้าจอได้ลาวพัฒนาเซียนหยวนวันจันทร์ที่31มีนา2568งวดสุดท้ายของเดือนมีนา วิ่งลูดบนล่าง9กับ1บ่มีตัวเน้น ส่วนจับคู่บนล่างไปกลับบ่ได้กลับเนี่ยถ้า00กับ11นี่แหละพี่น้อง00 11 14 52 53 92 94 95 97เพื่อเน้นให้11 14 52 94 97 เก้าคู่เน้นหาคู่ แต่ว่าเลขจับคู่เพิ่นหลุด3งวดแล้วที่พี่น้อง แต่ว่าเลขวิ่งยังพันยังบ่หลุด นี่ลายมือของเพิ่นพี่น้องเฮาแคปหน้าจอเอา มักชอบตัวใดก็พิจารณาเบิ่งบ่มักเฮาก็ผ่านเนาะพี่น้องเนาะ ตัวเลขเป็นแค่แนวทางเอาก็ขอบบุญขอบคุณ เซียนหยวนหลายๆขอให้พี่น้องโชคหมานเฮงๆปังๆกัน ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพจพารวยได้อพี่น้องเด้อกดไลค์กดฟรีบ่ได้เสียเงินเสียค่าหยังดอกพี่น้องกดให้นำแน่ เพราะมีกำลังใจเนาะพี่น้องเนาะ เอาสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับผม